เลยวิ่งข้ามเลยวิ่งมาดีแล้ววิ่งมาหินเหยียบข้ามเลยเหยียบข้ามเลยเหยียบข้ามเลยเหยียบข้ามมาเลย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 กูดีแล้วข้ามมา
เข้าหิน
ข้ามมาเดินเข้ามาเบรกกูทีนึงเดินข้ามมาข้ามมาหินเลยข้ามมาหินข้ามมาหินเลยเข้ามาหินเลยเข้าหินมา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 เลยกูแรง
ขวาขวาขวา
โวหน่อยโวหน่อยโวหน่อย
ตีไปตีไปกูแรงอยู่
โวหน่อยโวหน่อยเฮียเขาเรียก
ตีไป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 
โวหน่อยโวหน่อยโวกูหน่อยโวกูหน่อย
ตีไปตีไปกูแรงอยู่ตีไปตีไปตีไปโวกูโวกูตีไป
แกหนีสะดุ้ง
เฮ้ยกระเบลตีไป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 แต่ไม่ลงพี่ป๊อกกับเจ๊จะมาเมื่อไหร่
เดี๋ยวตามให้ ประกบข้างบนอีกที
ไอ้
ประกบที
ข้างบนตัวนึงข้างบนตัวนึง
นุก
โหน้าว้าหาคน
มุดใหม่มุดใหม่บาทอิมมุดต้องมุดใหม่มองอ่ะ
มันแลนไม่เห็น
สลับเต้นแอปให้ด้วยนะแนท
โดนโคนด้วยน่ะ
เออมันโคนทับหัวอยู่แล้ว
ทับหัวไหนเราไปเลยไม่เป็นไร ไม่ที่โอเยอะทับชื่อสองไว้มายืนทับชื่อสองมาเรื่อยๆมองโดดออกหลังเคอิมมองเคอิมมองเคอิมมอง เดินหลังไอ้มาเคอิมมองเคมองเคมองอิมมองใครได้แล้วไปประจำที่ตัวเองใครได้แล้วไปประจำที่ตัวเอง
พยายามดูบัฟตัวเองนะมองอ่ะบัฟให้เต็มเต็ม
ดูนะเข้ามาดูไอ้ไม้ไอ้เป็ดเป็นไงมาตัดไปไปต่อไปคนละหมัดขอคนละหมัดขึ้นไปต่อยเดกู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 เด
หน้าตาย
ถอยมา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 เป็นสองถอยมาเดินมาเร็ว ตั้งมาเป็นสองตั้งมาเป็นสองเป็นสองตั้งเป็นสองแล้วต่อยเคลียร์เยอะเคลียร์เยอะแต่สองตั้งพอเป็นสองตั้งพอพอไม่ไปไปถอยมาเป็นสามถอยมาถอยมาเข้าไปอีกถอยมาเป็นสามถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยมาเดินมาเดินมาเวทไปทันเดอร์ไปทันเดอร์ไปทันมาสามสามเข้ามาขวาใต้หลังหินหลังหินมาหลังหินไปสี่ใต้หิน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 ไปสี่ใต้หินมาแค่ใต้หินแค่ใต้หินใต้หินใต้หิน
ตายแล้ว
ขึ้นมาแล้วต่อยไป
ขึ้นไปมั่วด้วยอย่าขึ้นไปมั่วนะ
ไม่ต้องไปนะ
เจลงเจลงไป
แลนหินออกมึงเอาแลนหินออกแกนมาหินกูแกนมาเข้าอีก
มึงกลับมานะทีอาร์ดิกลับมานะทีอาร์ดิ
ดันมาต่อยทีอาร์มาต่อยทีอาร์ มาต่อยทีอาร์ตักทีอาร์มาดันออกมา
เป็นไปไหนอ่ะไปดงเขาไปอ่ะดงอยู่นี่อ่ะ
มาเป็นสามไม่หินมึงต่อยมันไม่ตายมึงเคลียร์ปล่อยทีพีเคลียร์แล้วมาเป็นสามค่ายเยอะค่ายเยอะตั้งเป็นสามไว้ กูปั่นพอนะลุงนะลุงนะลุงพอ
เคแค่ทีอาร์มึงต่อยแค่ทีอาร์
ตีแตกกูตามากดมาขอเคกูเคกูเคกู
ไปเข้า
3 2 1เข้าไปนิ่งก่อนนะเข้าไปนิ่งก่อนนิ่งก่อน3 2 1ใส่ใส่ใส่
ไม่ต้อง เดินดิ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 
ใส่เดินไปทำไม่ไปเดินมาเดินมาไปหลอดหลังพัดเดินมาหลอดพัดเดินมาหลอดกูแล้วหน้าตรงอยู่เดินมาหลอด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 กูแล้วหน้าตรงอยู่เดินมาเดินมากูดิ้นมองเยอะดิ้นมองเยอะเดินมาเดินมาเดินไปเดินไปเดินไปเกาะเกาะไปเกาะไปต่อยคูแกนในดงตัวนึง เลือกต่อยคูแกนในดงตัวนึงต่อยต่อยคูแกนเราหยุดตั้งหยุดตั้งเราไม่ต้องเดินหยุดหยุดเราหยุดรอกูฝันมาแลนอยู่มาแลนกูมายืนแลนกูขึ้นมาขึ้นมาอีกต่อยหลังต่อยหลังขึ้นมาต่อยหลังขึ้นมาต่อยหลังไป กลับมาเดินมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไม่รอแล้วขึ้นมาขึ้นมาโดดมาต่อยไหนต่อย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 หันมาต่อยหันมันกูแล้วต่อยหันมัน ไปเดินมาเดินมาไม่จ่อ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  เดี๋ยวมันไม่เข้านะยังไม่เข้านะจ่อหลังจ่อหลังมันก็แบกกอใหม่ทีนึงก็โดด
พี่หน่อยพี่หน่อยต่อยไหนดิต่อยปอเทพแม่งเลยต่อยตาย
เล็กต่อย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 แอปเปิ้ลนะแอปเปิ้ลนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
กบแต่กอมาจ่อมาจ่อมาต้องเข้าแล้วจ่อมาจ่อมาเร็วขอเคกูทับกูสามหนึ่งเข้าเลย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเดินมาเดินมาเข้ามาเข้ามาไหลมาต่อยไหนต่อยมาสวยไหลไป เดินมาแลนกูเดินมาแลนกูดูแลนกูไว้ดูแลนกูไว้กูแลนให้อยู่เดินดูแลนกูไว้ต่อยไปเลิกต่อยโดนต่อย
ทีอาร์เราต่อยตายแล้วต่อยทีอาร์
ต่อยเลยต่อยเลยไม้ต่อยยาต่อยเลยต่อยเสกทีอาร์ต่อย ต่อยแล้วมึงมาฉีกขวาล่างมาฉีกขวาล่างมาประกบแจกเกาะไอ้ไม้มาแจกเกาะขวาล่าง แล้วเล็กแล้วแจกเกาะขวาล่างตอมไว้ ไปมาโดนทับโดนมาแล้วแจกเกาะเร็ว
โดนแล้วโดนทับแล้ว
แจกไม้แจก ต่อมาเคกูทับมาจ่อมาจ่อมามาต่อยต่อยขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยคนละมามาจ่อมาเดี๋ยวมาจ่อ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  เดี๋ยวมาจ่อ3 2 1เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามามาทับกูมาแล้วทับกูมาเดินมาหินเดินมาเดินมาเข้าหินมาเดินเข้าหินมาเดิน
พาหลอดพาหลอด
เข้าหินมาเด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 ินมา
คนพาเกมเลย
มาเป็นกลุ่ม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 
วิ่งแล้วไอ้กายต่อยไกล
เดินเข้าหินไปเดินเข้าหินไปเดินเข้าหินไปกูติดเหี้ยอะไรวะติดแถบ
ออกขวาไงเอ้ยซ้ายขึ้นเข้าลง
ติดแถบหลังไปกูติดแถบอยู่นอกแต่แล้ว
ไอ้อาร์ตอยู่ขวา
กูอัดวิดีโอแล้วมันเด้งเหรอเพื่อน
ต่อย
ไม่ต้องอัดเลย
ขึ้นบอลขึ้นบอลเราต่อยอีกแบบนึงเราต่อยชุดนึง
แถบเลยแถบสองชั้นแถบสองชั้นมา
ต่อยไหมกูดีแล้ว
อย่าเพิ่งแถบมาแถบมาคนใหม่ก่อนคนใหม่
ต่อยเข้ามา
ต่อยต่อยขึ้นไปต่อยคนมา3 1ขึ้นไปต่อยคนมาขึ้นไปขึ้นไปต่อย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 ต่อยยาต่อย
เฮ้ย
ต่อยคนมา3 1ไป2ถอยมาไป2ถอยมาไป2ไอ้ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องถอยเลยเลยเลย
ไปสอง
ไม่ถอยแล้ว
เลย
ยืนแล้ว
ถอยมาไปสองถอยมา ลงหลักมาไปสองเดินมาดิเดินมาลงหลักเดินมาไปสองเดินมา
CBT เขาไม่ได้ถอยไง
เดินมามึงเดินมาไปสองไม่ได้เดินมามึงเดินมาเดี๋ยวเขาก็ถอยไปเดินมาตั้งไปสองอยู่ขวาบนนะไปสองขวาบนพอขวาบนพอกูแลนอยู่ขวาบนพอตีไปตีข้ามไปข้ามไปเยอะข้ามไปเยอะข้ามไปเยอะ
เฮ้ยเสกใจหนึ่งเสกใครใจหนึ่ง
เตรียมนะเตรียม3 2 1วิ่งไปเสร็จเฟสสี่ไปเฟสสี่ล้างหินเฟสสี่ล้างหินเดินไปกดพาราเซียกดเดินเฟสสี่ล้างหินตะแลนให้อยู่ตะแลนให้อยู่ไม่มีแลน ไปดีเยอะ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 เฟสสี่ล้างหินล้างหินขึ้นบอลล้างหินขึ้นบอลแล้วกองกูแกไปแกนหน้ารูแกไม่ต้องไปแกนหินแกนหน้ารูแกนหน้ารูแกนหน้ารูดิครัวดิครัวแล้วต่อยครัวหน่อยกูสเปลครัวอยู่สเปลครัวอยู่ครัวไม่ออกสเปลครัวต่อยครัวก่อนต่อยครัวก่อน
ต่อยเอพีดิพีหน้าลงอ่ะ
ต่อยครัวก่อนต่อยครัวก่อนที่เหลือมึงดันออกมาตั้งคนการออกมามาใส่หินมาใส่หินมาใส่หินแล้วเว้นรูมาใส่หินมาใส่หินเว้นรูเว้นรู
แต่มันจะติดดาบออกมา
เว้นรูไหนไม่ต้องเราไม่ต้องเอาหินนะต่อยครัว
แดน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 เข้า
ตาย
ไปกูไล่ชนแก้วอยู่
มาคุณด้านออกคุณด้านออก
คุณลงคุณลงดันออกเลย
ออกมาออกมาออกมาดูวิธีเลยเมื่อไหร่
เสกหน้าเสกหน้าเสกหน้า
25 25
แล้ว
ดีแล้วดีแล้วเตะบ้าง
วิเซีย
ต่อยอยู่มาตั้งการ
ตั้งโซนตั้งโซน
เซตเหมือนเดิม
เข้าหินออกมาเลย
เซตเซตเซตหน้าเซตมองหลังที่เหลือเหมือนเดิมสอนวิเวทเดิน อันนี้เวทเดินสอนวิเวท
ผ่านสอนไม่ได้อะ
สอนมาเทปเปอร์พี่ภูมิสอนให้ได้สอนมาให้หมดยกเว้นบาทคนเดียวนะบาทต้องอยู่ข้างนอกคนเดียวด้วยเสิร์ฟอ่ะ
สอนได้แล้ว
ไม่มีดึงออกเข้าเลย
เฮ้ยกู
เฮ้ยประกบประกบประกบหลังหน่อยประกบหลังเลย
ประกบแจกกรอบประกบโดนประกบประกบมองประกบ
แลนมันล้ำมันแลน CBT มันล้ำมาไม่เห็นเหรอ
เก่งบอกแลนมันล้ำเปล่า
ไม่เขาขีดเดียวโดนเวท หอบโดน
มีเท่าไหร่25ใช่ไหมนุก25
ใช่ใช่
มีแป๊บนึง
25
ยังไม่ถึง
มันไหลเข้าไปนะ
25อีกสอง
รอเลยพี่ก่อน
แค่ไหนอ่ะ ทีบีเขาบักกี้ให้อยู่บักกี้ข้ามลงมาให้อยู่
โอเคไม่ต้องไปเสิร์ฟรอบนี้ไม่ต้องไปเสิร์ฟยืนอ่านมาแน่นๆแอนที่เป็นอ่านมาแน่นๆอ่านมาแน่นๆอ่านมาให้เป็นจุดเดียวเลย
เบส
แถบหน้าไอ้นุกแถบหน้านุกสองช่องแถบหน้าสองช่องไอ้ออยแถบหน้าสองช่อง
กูตายกูเติมไม่ได้เลยเพื่อน
ใครหน้าวับเยอะไหมก็โดดออกไปดูทีมนี้
กูตายนะกูตายนะ
เข้ามาหินให้ได้
ตามมาเข้าดง
พยายาม
ตามมาเข้าดงให้ได้
ตายละ
ปากีพี่แช่ไว้แต่แอปพี่หนึ่งมองมันเข้ามาไม่ต้องแอปนะไม่ต้องแอปเลยนะมันเข้ามาไม่ต้องแอปนะ
แอปก่อนทีนึงก่อนมันเข้าอ่ะแอปทีนึงก่อน
ไอ้มาถอยหลังไปก่อนดิ
แอปทีนึงก่อนนะ
เข้า
แต่กอไม้ประกบแต่กอพอแล้วต่อยไปคนมาต่อยขึ้นต่อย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 เลือกต่อยเลือกต่อย3 2 1เดินไป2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 เดินมาไป2มาไป2มาไป2มา
ไอ้เก่งอยู่แค่ไป
สองไปสองแรงอยู่แค่ไปสองมา
เราดึงได้
ไปเยอะต่อยเยอะที่สุดต่อยขึ้นมาต่อยใหม่ขึ้นมาต่อยใหม่
มึงเคลียร์ตีอา
ต่อยใหม่ต่อยไป2มา3 2 1ไป4ไปเดินไปเอ้ยไม่
ต้องเดินแล้วเราเรียกได้
กูตาย
ตายตายกูตายนะโดนกูตายนะ
ยืนเลยยืนเลยยืน
เติมมาเติมมา
ยืนเกียร์ตีอาอยู่กูเลยไม่ต้องไปไหน
ผิดกูว่าผิด
ตายกูตาย
ยืนเกียร์เลยยืนเกียร์เลยยืนเกียร์เลย
เข้าก่อน
เออตีอา
ล่างล่างวับล่างวับล่าง
ยืนมาถอยมา
เฮ้ย
ถอยมา
อยู่ใครเรียกไม่ได้
ล่าง
อาร์ตกำลังเติมไปนะอาร์ตกำลังเติมเข้าไป
เสียต่อยไหมไม่ต่อยไหม
ตายตายตาย
เขียนได้เปล่าเขียนได้เปล่า
อาร์ตกำลังโดดเข้าไปนะ
นี่วะ
เกียร์
เฮ้ยอย่าเข้าวับ
มา
เพื่อน
ดอนดอนไอ้กดดอนเออโกดดอนกดดอน
เคลียร์ตีอาร์
กดดอนกดดอนแช่
เฮ้ยดูลูกแก้วหน่อยดูลูกแก้วหน่อยใครวะ
โกโกโกดูแล้ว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 
ถอยมาถอยมาออกมาออกมาออกมาที่เหลือออกมาไหนออกมา
ออกมาออกดันออกมา
มึงมาเคลียร์ตีอาร์มึงเคลียร์
เบสทีเบสทีเพื่อนเบสที
ของมึงไปต่อยเตะ
สัตว์โอ้ย
อะไรหน่อย
มันพูดมาไอ้สัตว์ไอ้ก็เลย
เออมึงไปต่อยเตะให้อ่ะหินเคลียร์ได้หินเคลียร์ได้
บีผมหน่อยบีผมหน่อย
ออกมากันสามออกมากันสามเลยแบงค์
เฮ้ยแตก
มาจ่อหลังจ่อมาชิดมามาชิดมามาชิดที่บีมาชิดมามาชิดมาชิดที่บีทีมาเหยียบแอปเปิลมา
อยู่ไหนวะ
จ่อมาจ่อมาใกล้ใกล้เตรียม3 2 1มาเข้ามาเข้ามาเข้ามานิ่งก่อนนะอย่าเพิ่งเดินนะนิ่งก่อนนะเตรียม3 2 1เดินเดินเราเดินข้ามคิวคายเดินข้ามคิวคายเดินข้ามคิวคายหาดีอาร์เลยเดินข้ามมา
พาผมซับพาผม
ตะคิวเดินข้ามมาเลยข้ามมาเลยข้ามมาเลยตัดแลนคิวคายอยู่ขอรอดขอคนขอคนคิวคายขอคนคิวคายกูดีได้เยอะกูเดอยู่ขอคนคิวคายกูตัดแลนออกแล้วขอคนเดินมาไหนดีอาร์เลยเดินมาเข้าอยู่มากูแลอยู่แลนหน้ารับอยู่
ขึ้นสายบนขึ้นสายบนนะเข้าทีอาร์นะเข้าทีอาร์
เข้าหินเลยเข้าหินขึ้นหินเลยขึ้นหินเลยขึ้นหินหมดเลย
ขึ้นทีอาร์มาที่เหลือเข้า
ขึ้นหินเลยขึ้นหินมาขึ้นหินมาขึ้นหินมาขึ้นหิน
แกนอาร์แกนอาร์ตัดแลนแล้ว
หายลงไม่เจอ
เลย
กูแลแล้วกูแลแล้วกูแลหินแล้วกูแลหินแล้ววงไว้วงไว้กูแลหินอยู่กูแลหินอยู่กูแลหินอยู่
ตาย
แล้วอยู่ดีไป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 
กูแกนมาบนกูแกนมาบน
ไปดีไปดีไปดีไปแตกดีไปแตกดีไปแตกแกนไปแกนดีอาร์แกนขึ้นไปแกนดีอาร์ทั้งตะแลนทั้งตะแลนดีอาร์
ตัดอยู่
เยอะอย่างเงา
ดูท่าแตกใช่ไหม
กูตายนะตีไปตีไปแตกอยู่แล้วตีไปมึงรอหน้าบ้านไหม
หนูไปรอหน้าบ้านเลย
ตายเติมไปนะตายเติมไปนะ
กูแลนให้อยู่กูแลนให้อยู่
แลนไปแลนได้แลนไปแลนไปเออ
แตกแตกนุ๊ก
ไปต่อทีอาร์
เข้ามาเลยเดี๋ยว
เข้ามาเข้ามาเข้ามาต่อทีอาร์เข้ามา
แถบหน้าแถบหน้าแถบหน้าขึ้นแถบหน้าขึ้นรอแล้วติดแถบแล้วต่อย
บรมอาจารย์หมูปิ้งว่ามึงเตรียมขึ้นเลยนะ
ต่อย
เว้ย
ต่อยต่อยมาต่อยเลยต่อยกูดีแล้วเล็กหน้าหัวหันหัวหัน
นุ๊กอย่าขึ้นดินุ๊กนุ๊กไม่ต้องขึ้นนุ๊กเก็บหมัดไว้ต่อยปุ๊บ
ต่อยเทคหน้าเทคหน้า
ไปสองไปสองมาไปสองไปมาไป
ตายตายเทคหน้า
ไปสองมาไปสองมาไปสองเลยไปสองไปสองหลอดหน้าหลอดเยอะหลอดเยอะไอ้ดังมาดังมาเป็นหนึ่งดังมาเป็นหนึ่งเอาต่อยคนละมากต่อยคนละมาก
มันน้อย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 
ต่อยเลยไม่ถอยไม่ถอยต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยเรื่องต่อยเลยเรื่องต่อยเลยต่อยเลยออกเลยออกเลยออกปั๊มนะปั๊มนะปั๊มนะปั๊มมือนะปั๊มมือนะกูแลนออกกูแลนออก
มันดันออกนะมันดันออกมานะมันดันออกมา
มือ
เออมึงเคลียร์ CR
แล้วเปลี่ยนต่อยโดงมาตั้งเป็นกันมากันเหมือนเดิม
เบสพาหน่อย
ไปประกบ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 
ด้วยไม้จะก่อเร็ว
ประกบกูประกบกูซ้าย
โดดโดดโดดถามเลยโดดถามเลยแจกก่อแจกไว้ CBT ด้วย
ไม่ได้ว่ะเพื่อน
เข้าแอปอีเน็ตมากเลยค่ะ
เบสพาหน่อยเบสพาหน่อย
ไอ้กูจะเรียกได้นะอีก2 นาที
เออ
เกือบ3 นาทีอ่ะ35ตีไป
แถบหน้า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 แถบปิดแถบหน้าสองช่องพอแถบหน้าสองอ่านแน่นๆมึงอ่านแน่นๆเหมือนเดิม
มันเตรียมแล้วมันเตรียมเข้าแล้วนะ
ให้เป็นระบบอ่านแน่นๆอ่านแน่นๆอ่านรีบไปอ่านมาแน่นๆแถบหน้าอีกช่องนึงขออีกแถบนึงขออีกแถบนึงเออไอ้มาเดินมาไอ้แวนเดินมาเอออ่านแน่นๆเวทไปขอไฟวอลลูขอไฟวอลทางเข้าเลยขอไฟวอลทางเข้าเวทมาแต่เวทมาเมทิโอมาไปทับบีเวทก่อน
ให้เขากักนะผม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่ตอมนะไม่ตอมนะดิไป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 ขึ้นต่อสาม
ขึ้นต่อยเลย
สองหนึ่งต่อคนมาต่อยต่อยเลยต่อยเลยมันเหยียบแล้วมันเหยียบแถบแล้วต่อยเลยต่อยเลยมันเข้าไปลงดิเยอะต่อยออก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 สามเดินมาเดินมาไปสองเดินมาไปสองมาถอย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 มา
ไอ้เก่งถอยไปต่อเก่ง
ถอยมาไปเป็นสี่เลยถอยมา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 เป็นสี่เลยล่างหิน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 เลยเดินเข้ามาล่างหินเลยเดินเข้ามาล่างหินเลยเดินเข้ามาล่างหินวงไว้วงไว้ล่างหินแรงแล้วเอาเลยแกลูแคบ
โอ้วิ่งเลยโป
แกลูแคบแกลูแคบไม่ต้องหินไม่ต้องใจแกลูแคบแกลูแคบ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เอาแรงหินนอกเอาแรงหินนอกเอาแรงหินนอกแกลูแคบมามาตั้งกูฝัดล้างหิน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 
ครัวมันตาย
ใครลงมาเลยตายเออต่อยไปเลิกต่อยไปแกนหินกูแกนหินไป
ต่อยต่อยพี่
เลิกต่อยมองขึ้นไปเลิกต่อยไปได้หิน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 
ไหนไหนไหนออกมาไหนออกมา
มันดันเข้ามากูแดบแถบโค้งไม่ได้ว่ะแม่งติดคน
ไอ้แม่งบอกเขาที่บอกว่าเดี๋ยวเราถอยไปข้าม CBT เลย
มึงต่อยหมัดแรกมึงเดินออกไปข้างนอกก็ได้นะเว้ยโอ๊ต
ไม่คือถอยไปเฟสสี่ปุ๊บแม่ง
เนี่ยเราถอยมาเฟสสามนี่เลยเราถอยข้าม CBT
ตอนขึ้นเฟสสี่แล้วดงมันบางไอ้เนี่ยมันโดนลิฟตลอด
ถ่ายแท็กให้ CBT อยู่นะ
คนทำก็มาแล้ว
อยากดูบุหรี่มากเลย
เราถอยไปถึงแล้วไปรูแคบเลยแล้วเราถอยเข้ารูแคบแล้วเวทข้ามเลยนะเว้ยฟังกูนะเฟสสามเราคือเข้ารูแคบเลยนะเว้ย
เอ้ยเฮียเขาเข้ามา
เอาแล้วมาต่อไปคนละมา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 3 2 1ไปเฟสสามเดินมี skill เดินมี skill
ไอ้เสกมันตายหนึ่งเสกมันตายหนึ่ง
เดินมาเลยเดินข้ามเลยเดินข้ามมาเดินข้ามมาล้างรูแคบล้างรูแคบล้างรูแคบรูแคบเลยรูแคบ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 
ติดเยอะติดเยอะ
เดินเข้ามาเดินขึ้นมากลับมากลับมาเว้ยรูแคบรูแคบแฟนกันรูแคบต่อยไปเอาขึ้นไปต่อยไอ้เพชรเพชรกัญญากูดีแล้วต่อยไว้ขึ้นมาต่อยเล่นรูแคบเว้ยไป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 รูแคบเว้ยไปนายโบงรูแคบมาต่อยไปคนละวันต่อยไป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 เลยต่อยไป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 เอาเว้ยรูแคบออกเอาแรงรูแคบออกแรงรูแคบออก3 1ตัวหลักขึ้นไปขึ้นไปบนหินขึ้นไปบนหินขึ้นไปบนหิน
ตายนะเว้ย
ตั้งบนหิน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 ต่อยกูเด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 ตั้งบนหิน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 
กอง CR สบายเลยเนี่ย
แล้วพอเราไปกองอ่ะแล้วเราค่อยเรียกที่หลัง
เดินมาเดินมามี skill เดินมาเร็วกูดีแล้วเดินมาฆ่าหันมัน
ลุกเข้าไปหินเลยอ่ะ
ผมอยู่หินตอนเนี้ย
มาจอดก่อนดิ
เก่งมึง
ดู
เก่งเก่งมึงกองมึงก็ได้นะเก่ง
ท็อปอยู่กับผมก็ได้ท็อป
ฆ่ากูเดฆ่ากูเดบุกไม่ได้ฆ่าตั้งตั้งแนทรอกูแนท
ตั้งเลยตั้งเลยนะกลับมานะกลับมานะกลับมากลับมากลับมา
ฆ่าไปเขาค่อยตามมาไหลมาตามทางมาไหลมาฆ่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 ากายกายกาย
ไอฟิวอยู่กับกูเนี่ย
ไหลมาไหลมาตามทางมาไหลตามทางมาจุดตั้งอยู่ตั้งฆ่าพยาหยุดหยุดเว้นเว้น
อย่าตายเยอะเยอะ
ต่อนี้เลยลูกแคบลูกแคบลูกแคบยืน
ลูกแคบลูกแคบลูกแคบตรงคนละมาคนละมาคนละมาลงไปต่อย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 ตั้งไว้
เลยเลยตั้งเลยตั้งเลย
ไปสองตัวเสกในตรงตัวนึง
ไม่แรงนะ
ตายเลยไม่มีดงไม่มีดงไม่มีดงไม่มี
ไป
ไปต่อไปกูเดกูเดคนสั่งมันกูเดอย่าให้หลุดคิวใครกูเดต่อยให้ได้กูเด
บาดบาดมันบาดมัน
ไปต่อไปมึงตั้งไว้
ตั้งเลยตั้งเลย
ตั้งเลยตั้งเลยแกนไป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 แกนล่างไปแต่ล่างออกเอาล่างออก
ไม่ต้องไปไหนเว้ยยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลย
เล็กหมูปิ้งเล็กหมูปิ้งกูดีแล้วเล็กหมูปิ้งไม่ต้องแอปเปิ้ลนะ
มองไปแล้ว
ปิ้งเล็กแล้วต่อยได้
ตายเออ
ยังไม่ตายนะ
ไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปหามึงต่อยให้ตัวหลุดปล่อยหลุดไปหลุดไปหลุดไปตัวใครเยอะต่อยทีไอดงต่อย
ต่อยทีไอดงนี้
เซ็งแล้ว
หมดแล้วนะ
ต่อยทีไอดงตัวเดียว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 พักกูเดินเข้าสองนะเตรียมสามเดินเข้าสองปิดเดิน
เฮ้ยกิวใครเรียกไปแล้วนะเก่ง
ให้ดีพีทีมันดวลกับคิวใครไปดึงได้ป่ะ
กูเรียกไหมกูอยู่ในหินไม่มีใครอยู่ในหินเลย
ดันมาดันมาไล่ตุดมาไล่ตุดมาดันมาไล่มาไล่
ไปต้องเก็บหันเก็บหันเก็บหัน
นุกดูจังหวะนุก
ดูถ้ามา
เ
เร็วเร็วเร็วมาตบยาแล้วค่อยเรียก
ตบยาฆ่ายาเยอะขึ้นไปต่อยคนละมาขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยเข้าไปเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยกูเรียกนะนุก
นุกเรียกดิ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาไปฆ่าใครเยอะใครเยอะใครเยอะ
วอท็อป
ใครเยอะฆ่าเราตุมาตุฆ่ามา
เรียกแล้ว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 
เรียกไปเรียกไปตุฆ่ามา
ไป
เร็วมาไปแถบมาเทสหน้าวะเร็วเดินมาไปสกิลเดินมา
ไปเว้ยเซตเร็วเซตเร็ว
เร็ว
ตำแหน่งเลยตำแหน่งเริ่มเลย
เทสที่อันนี้เบสเบสนะวะแถบขึ้นเลย
หมอประกบกูแค่นี้หมอประกบซ้ายขวา
หมอซ้ายขวาหมอซ้ายขวาเร็ว
ต่อยต่อยต่อย
หมูปิ้งดิแล้วดิแล้วดิแล้วไอ้เหี้ย
ต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว
มาไปสองมาไปสองมาไปสองมาไปสามเลยมาไปสามเลยมา
อะไรอยู่นะ
กูดีแล้ว
มันตาย
มาไปสามมาข้างหินมาข้างหินเป็นสี่ข้างหินมาข้างหินข้างหินข้างหินสาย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 หินตั้งสายหิน ไอ้หินเอาแลนหินออกเอาไปเอาแลนหินออกคนนึง
ไอ้อาร์ตอยู่กลางไอ้อาร์ตอยู่กลางมันนิ่งอยู่
แลนหินออกแกหินไปเวทหินไปเวทไปเวทไป
กลับมาก่อนพัด
เฮ้ย CBT อยู่ในห้องหิน
วิ่ง ไหนยังอยู่เลย
ไปที่ดับไปที่ดับไปไปเจอ
อยู่ในห้องหินแต่ผมแล้วแม่มาแล้วเหี้ย
นี่ไง
คนแรง
เฮ้ยอยู่ขวาหินเข้ามาเข้ามาเข้ามามึงเข้ามา
เติมเข้าหินไปเติมเข้าหินไปเข้าหินไปเข้าหินไป
มาเก่งไหมเร็ว
เติมเข้ามา
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
มองบอมมาเลย
ไอซีอาบางนะ
เข้าไปดีอาไม่มีแล้วเหลือน้อยมาก
คิวใครตายเยอะนะคิวใครตายเยอะนะแทบดักหลังนะ
มากันยัง
ดักตัวบาเซียหน่อย
เดินนะเดินนะ
ตอนมองมา มา
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
มันกำลังจะดันออกมันกำลังจะดันออกพวกเราอ่ะ
ต่อยบาเซียหน่อย
เฮ้ยรวมชั้น3เก่ง
ลืมเติมปั๊มไอ้สัตว์
เขาสามมาเขาสามมาเขาสามเลยเขาสามมาเขาสามมา
มันกำลังจะดันออกมันกำลังจะดันออก
ตั้งเขาสามมาตั้งมากี่มามากี่มาติดแถบแล้วเรียบร้อย
เจโนนี่ออกคิวครับ เจโนนี่ออกคิว
ต่อยเคลียร์หน้าชั้น3ให้ได้เยอะที่สุด
ต่อยเยอะต่อยเยอะมาชั้น3เข้ามาเข้ามาเข้าสามเข้ามาเลยเข้ามาตั้งต่อยมาเดินมาหาบ้านเดินมาหาบ้านต่อยไปเยอะต่อยไปเยอะดันมาดันมาดันมาเข้ามาหลังเดลี่แมนจูไอ้จุ้ยจุ้ยต่อยจุ้ยต่อยจุ้ย
โอ้ยกูโดนต่อย
ไอ้เก่งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่แล้วอยู่สาม
เฮ้ยกูชวนกิวไม่ได้อ่ะชวนกิวพี่ป๊อปหน่อยดิ
เดี๋ยวกูชวนให้
วิ่งข้ามมาดิวิ่งข้ามโอ้ยกูตาย
ต้องถอยถอยมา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 
ป๊อป
ไอ้เหี้ยเพื่อนเราไม่มีเลย
คนสั่งมันตายมึงมาอยู่ชั้นหน้าชั้น2ดิมาดิเร็ว
ๆป๊อปเลเพเรียน
มากองพวกมันดิ
ต่อยฮันมันหน่อยดิมึงต่อยฮันดิ
เฮ้ยมึงหันคิวใครเพื่อนเออ
สวย
มึงรอมึงรอมึงรอเฮ้ยไหนอ่ะไหนเพื่อนมึงเหรอเพื่อน
ต่อยต่อยต่อยเซกต่อยเซกสวยเพื่อน
อย่าไปเสียเวลามันอย่าไปเสียเวลามันอย่าไปเสียเวลามันเดิน
ไม่ตอนนี้ออยู่
มันเดียวอย่าไปเสียเวลากับมัน
เฮ้ยคิวใครออกมาแล้ว
คือใครดันออกนะถอยถอยถอยมาถอยถอยมาหน้ารู
มันดันมารับเพื่อนมัน เก่งมึงต้องตั้งเว้ยเก่ง
ต่อยแดง
แล้ว
เสื้อแตก
นอกเลยใครอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
แตกไม่แตกก็ใส่เสื้อนี่อยู่
นกมึงอยู่ไหนวะ
กูอยู่เนี่ยดงเราเนี่ย
อ้าว
มึงอยู่ไหน
อยู่ชั้นสาม
ไปที่สัตว์
อยู่กับ CBT อยู่กับ CBT ชั้น3อ่ะ
โอ้ยเก่งอยู่นี่ไงเฮีย
อยู่ตรงหน้าวาร์ปอ่ะ
อยู่หน้าวาร์ปเลยเหรอ
กูอยู่กับเนยอ่ะเออจะขึ้น
สั่งนี้ใครอยู่ในสั่งนี้แฟง
มาดิมึงเข้าดงมันมาหน่อยดิมึงอยู่
ให้เราใส่คิวใครก่อนนะวะฟังด้วยนะแฟงมาซ้ายมาซ้ายมาหน้ารูนี้มาเดินมาเว้นหน้ารูไปดิเว้นหน้ารูไปเว้นหน้ารูไปอย่าวิ่งใส่นะใส่คิวใครเลยนะ
พี่นึง
ไปเอบีเนี่ยครับเพื่อน
เล็กแม่งดิเล็กแม่งดิเดี๋ยวกูเอ้ยโอดต่อย
มาจ่อมาจ่อมาเตรียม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 สามไปเข้าเลยเราเข้าเลยใส่คิวใครเข้าเลยเข้ามามาใส่เลยอะไรออกก่อนมาก่อนมาใหญ่คิวใครถอยใหญ่คิวใครถอยรอถ่วงเยอะไม่มีแลนรอถ่วงเยอะรอถ่วงเยอะเอาแลนออกให้อยู่เอาแลนออกให้อยู่รอถ่วงเยอะ
แต่ตอนตายตอนตายตอนตาย
เข้าเลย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 
ไอ
ไเอาเลยเข้ามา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 แล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้ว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 มา
อะไร
แล้วไปอาตียามา
ติดแถบอยู่หลัง
มึงอยู่ไหนกันพูดกับกูตรงไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าชั้นสาม
มาชั้นสามมาชั้นสามมาเดินมาเดินมาเดินถอยมา
ใครดันออกมานะจูใคร
ไปเบนหน่อยเบนหน่อย
ขึ้นไปขึ้น
มาหากูฝั่งมาตั้งตั้งตั้งขึ้นบอลขึ้นบอลขึ้นบอลแล้วต่อยโดนของตัว
ตายฟิวตาย
ดันมาดันมากูมาแล้วดันมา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 ดันกลับมามึงข้ามเลยวิ่งข้ามสามเลยวิ่งเข้าเข้าสามเลยวิ่งเข้าไปตรงนี้เราเข้าเลยเราเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าไปเข้าเลยเข้าเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไปเข้าเลยแลนแล้วเข้าเลยแลนมากูแลนมากูแลนมาโวกู
ไอ้โบต่อที่คุณดีละ
เดินมาขอมากีนะวับเดินมาใส่เลยใส่เลยมากูถึงแล้วถึงทีอาแล้วแลนแล้วหลอดทีอาหลอดทีอาถ่วงทีอาเยอะๆพี่มองทีอาแล้วเดินมาหลอดข้ามฝั่งเราไปหาคิวใครเราไปหาคิวใครเดินมาเดินมาเดินมาหน้าเดินมาเดินมาเดินมาเสียกดแล้วเดินมาเดินมาเดินมากูแลนหน้าอยู่เดินมาเดินมาเดินมา
พระผมซับอยู่พระ
แลนหน้าเยอะกูแลนหน้าเยอะเดินมาเดินมาเดินมากดก่อนเดินมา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 ใส่เดินมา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 ใส่กูแลนอยู่เดินมาใส่เดินมาใส่เดินมาใส่
โอ้ยติด
มาจ่อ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 เตรียมเข้าจ่อเตรียมเข้าเลยไปจ่อตะมาจ่อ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 ใกล้เลยมาจ่อใกล้มาจ่อใกล้อุ้ยกูโดนต่อยยา
ไอ้เหี้ยตายสัตว์
มา
เดี๋ยวไป
เข้ารอเข้าพร้อมกัน
ไอ้นุกใจเย็น
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
มึงเรียกตอนนี้สุดท้ายแล้ว
สั่งเข้าสั่งเข้าพร้อมคิว CBT
เราเข้าพร้อมที
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ประกบจากก่อนได้ไหม
ไปเคลียร์ดงก่อน
ลงล่างนี้ลงล่างนี้ตอนหลัง
ลงมานิดนึงลงมานิดนึง
ลงล่าง
ไอ้ไก่อย่าให้เสกมันเข้าอย่าให้เสกมันเข้า
ลงล่าง คิวใครเดินลงล่างมาต่อนี้บากี้จะต่อหลอดไว้หลอดทิ้งไว้
ประกบล่างประกบล่างหน่อยประกบล่างหน่อย
มาอยู่ขวาตรงไอ้แฟงเนี่ยมาเฮ้ย CBT เข้าแล้วเร็วไม้เร็ว
ไป
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าพร้อมทีพีเลยดังไปดังไปดังไปผมเจอไปเจอไปเจอหิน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 ไม่มี
เจอหินแล้วเจอหินแล้ว
เดินไปหินเดินไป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 
ไม่หินไม่มีพวกมันเลยนะ
ไม่มีไม่มีคิวใครนะคิวใครน้อย
มึงเคลียร์พวกกีอาร์ดิ
มันเหมือนมันเล่นเวลาแล้วเนี่ย
ให้เราตีป่ะเนี่ย
ตีได้ตีไปเลยตีได้ตีเลยเรากันอยู่ตอนนี้ถึงเวลานี้เรากันอยู่
เรียกได้ตีเลย ไม่แตก
ตีไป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 นะหินตีไป
มึงกดแทนเลยกดแทนกดแทนกดแทนแล้วตีเลยกดแทนแล้วตีไป
ตายนะ
แต่
ไอ้
เหี้ยออย
ได้ไหม
ไอ้เหี้ยปากี
เรามากันสามเรามาเรามาเรามา
ไอ้สัตว์
เรามากันสามเรามา
ไม่ใส่เสื้ออีวิวอ่ะ
บีบีกูหน่อยไอ้นุ๊ก
กิ้วใครเร็วกิ้วใครกิ้วใคร
เดินดิเดินดิ
ออกมากันสาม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 ดีแล้วดีแล้วกิ้วใครกูดีแล้วดีแล้วสองคนเลยดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไรกิ้วใครไอ้อยู่หน้าหินนะไอ้อยู่ข้างนอกตั้งต้นกันไอ้
เรียกข้างนอกหรือเปล่าคือใครอ่ะ
เฮ้ยจะเข้ามึงดูดี
ไอ้
เฮ้ยดูชั้นสองนะ
ไปเข้าไปเลยไอ้พี่บูมเข้าไปดูหินพี่บูมเข้าไปใช้หิน
ให้ดันออก
เข้าหิน
อยู่
เรียกกันสองเรียกกันสอง
ตายนะกูตายนะกูตายนะ
ท็อปเลยเข้าหินท็อป
ท็อปเลยเข้าหิน
บีดีเลยอยู่
ไปโอ้โหคิวท็อปไปโอ้โห
ไอ้เก่งดันออก
สามจ่อมาสามลูกออกเลยออกเลยออกเลย
เฮ้ยเกียร์กันสอง
ไปเลยไปเลยแกนแกนแกน
เรียกสอง
แกนเลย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 
เรียกสองคนนะ
แกนเลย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 แกนสาม
เข้ามาเข้ามาตาม
เข้ามา
ลุกโยนไว้ผม
ตัวไป
ไอ้หัวเราอยู่หินเนี่ย
เรียกได้นะ
เรียกอยู่
ดึงไปลุกดึงเลยลุกดึงดึงไป
นาทีครึ่งนาทีครึ่ง
ลุกดึงไปลุกดึงไปแต่มาต้องต่อยคิวใครหาเฮากีมาเฮากีมาตั้งเพจสอง
เรียกไปแล้วไม่
มันเรียกไปแล้ว
มาแค่เพจสอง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 
มึงพยายามต่อยเสกนะเว้ย
เจ๊หวย
เพจสองเวลาไม่ได้วานาทีเดียวเวทไป
ต่อยต่อยไหนต่อยไหน
ต่อยต่อยเลยต่อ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 ยเลย
เฮ้ยลงมาจานต่อยดิ
แต่ไป
ถอยมาเป็นสามมาเป็นสามถอยมาเป็นสามแล้วแทบเยอะแทบดักหน้าแทบดักหน้าเป็นสามมา
เฮ้ยมึงต่อยลงมาจานหน่อยดิเพื่อน
นายกูต่อยไม่
ไอ้โอ๊ตเข้ามา
เป็นสามมาเป็นสามมาแทบที่หินมาแทบที่หิน
อาร์หินอาร์หิน
อาร์หินอาร์หินหนาวจังไม่ใช่อาร์ไม่ใช่อาร์ไม่ใช่อาร์ต่อยหินไป
ไป
คนหิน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 
เซฟตี้เซฟตี้
หินขวาหินมาแล้วหินแซนหินไม้แซนหินไม้แซนมาแซนรัวมาแซนรัว
แต่
แซนรัวเซฟตี้อยู่มา
ตายนะกูตายนะกูตายนะ
แซนรัวไม่ต่อยมันไม่ต่อยไม่ต่อยแทนรัวแทนรัวแทนรัวขอแทนรัวแซนอีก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 ตอนหินมาแซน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 
แซนอยู่แซนอยู่แซนอยู่
คนพักของคนพักของคนไม่มีแรงแล้ว
คนไปพักคนไปคนไป
พักคนอย่างเดียวพักคนอย่างเดียวไม่ต้องเว้นพักคนอย่างเดียว
ตายตาย
คนอย่างเดียวคนอย่างเดียวเอาอะไรหินนอกคนอย่างเดียวคนอย่างเดียวแทนไปแทนไปมาแทนย้ำ
แซนอยู่แซนอยู่แซนอยู่แซนตลอดแซนตลอด
แทนไปแทนไป
มันจะหมดมันจะหมด
คนยาวคนยาวพักคนยาวคนอย่างเดียวพักคนอย่างเดียว
ตัดแรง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 
คนอย่างเดียวคนอย่างเดียวคนอย่างเดียว
แซนอยู่แซนอยู่แซนอยู่
คนอย่างเดียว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 พักคนอย่างเดียวคนอย่างเดียวเลยคนอย่างเดียวไม่มีแรงไม่
ไม่มีแรงตัดแรง
มีแล้ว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 แตก
ว่า
เออ
เฮียเหนื่อยจังอะ